รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นายจ๋าทาสมาแล้วรูปแบบใหม่สนุกสดใสเฮฮากว่าเดิม วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับหมาเช็คบิล
สองร้อยสี่สิบเอาไปเลยไม่ต้องทอน
จะทอนได้ไง เจให้มาพอดี
แมวตะกละที่ชอบกินเอง
แสบๆจังมนุษย์ ไม่ต้องป้อนพี่โตแล้วกินเองได้
น้องหมากินจุ
ปล่อยหนูแม่ปล่อยปล่อย
เซียนตัดขนแมวมือฉมัง
เอาหูให้หนูด้วยนะแม่
คาเฟ่หมาแมวมือสอง
หน้าร้อนระวังจะเป็นลม หน้าอย่างผมเป็นแฟนนะไหมครับฮัทชา
จะสนุกขนาดไหนไปดูกันเลย ตอนหมาเช็คบิล เรามาอยู่กันที่จังหวัดชลบุรี ใครจะไปรู้ว่าที่บางแสนก็จะมีคาเฟ่น้องหมาที่น่ารักและแสนรู้มากๆซ่อนอยู่ ขอบอกเลยว่าแต่ละตัวความสามารถไม่ธรรมดาเลย
ไอ้หนูตั้งนานทำไมไม่นั่ง พอจะถ่ายปุ๊บมานั่งบังแม่ทำไมเนี่ย
แม่อย่ามาสกัดดาวรุ่งคนกำลังจะดัง
สำหรับร้านนี้ก็เกิดจากความรักที่มีต่อหมาของพวกเรา เราก็เลยอยากแบ่งปันให้คนอื่นได้ลองสัมผัสความน่ารักของพวกเขา จึงเกิดเป็นที่มาของร้านนี้ค่ะ หมาของที่ร้านก็จะมีอยู่หลายสิบตัวเลย แตกต่างสายพันธุ์กันไป แต่ละตัวก็จะมีความแสนรู้มาก ยกตัวอย่างตัวต่อไปนี้นะคะ สามารถเช็คบิลลูกค้าแทนพนักงานในร้านได้ค่ะ
ได้เวลาทำงานแล้ว เจ้าหนูเช็คบิลโต๊ะสี่หน่อย
ได้เลยครับกำลังไปเดี๋ยวนี้
สองร้อยสี่สิบเอาไปเลยไม่ต้องทอน
จะทอนได้ไง เจให้มาพอดี
นอกจากนี้ยังมีน้องหมาที่สามารถร้องเพลงได้อีกด้วย จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ลองตามแม่นะ เดี๋ยวแม่ขึ้นให้อะบรูอะบรู
เสียงดีขนาดนี้ ผมพอจะมาอยู่ค่ายเพลงได้ไหมเฮีย
อีกหนึ่งความน่ารักก็คือมีน้องหมาที่สามารถสั่งให้ยิ้มได้
ยิ้ม
ยิ้มจนเหงือกจะแห้งแล้วแม่ ต้องบอกเลยว่าน่ารักและแสนรู้ทุกตัวจริงๆ ที่สำคัญที่นี่ไม่เสียค่าเข้าและไม่จำกัดเวลาด้วยนะคุณผู้ชม แต่ก็ช่วยกันอุดหนุนอาหารและเครื่องดื่ม เพื่อเป็นค่าเลี้ยงดูให้กับน้องๆกันหน่อยนะ อื้อหือ ดูสิอาหารแต่ละจานน่ากินทั้งนั้น สำหรับใครที่อยากแวะมาสัมผัสความน่ารักของน้องๆ ก็สามารถมากันได้เลยที่ร้าน Husky House Cafe บางแสนจ้า
มากันเยอะๆนะ
ตอนแมวตะกละถือช้อนกินเอง เรามาอยู่กันที่ร้าน Cat Cafe Healthy Juice ในเมืองเอกรังสิตนี่เอง เพราะได้ข่าวมาว่าที่นี่มีแมวตะกละถึงขนาดถือช้อนกินข้าวเอง ที่นี่มองจากภายนอกแทบไม่รู้เลยว่าเป็นคาเฟ่แมว เพราะหน้าร้านเต็มไปด้วยต้นไม้ให้บรรยากาศร่มรื่น พอเปิดประตูเข้าไปเท่านั้นแหละโอ้โห คุณจะได้เจอกับบรรยากาศที่อบอุ่น และน้องแมวมากมายหลายสิบตัวกันเลยทีเดียว
อิรัชัยมาเสจ้ามนุษย์
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามาสองตาจงเปิดใจแต่สองใจระวังจะโดน
นอกจากเรื่องความน่ารักของน้องแมวที่นี่ยังขึ้นชื่อเรื่องเมนูเครื่องดื่มที่มีหน้าตาน่ารักเหมาะกับการถ่ายรูปลงโซเชียลจริงๆ
โอ้ยถ่ายกันใหญ่เลยนะนุช
และไฮไลท์สำคัญที่พลาดไม่ได้ก็คือการป้อนขนมน้องแมวเพราะน้องแมวจะมารุมเราเยอะมากๆแต่มันจะมีน้องแมวอยู่ตัวหนึ่งที่มีความสามารถยืนสองขาและถือช้อนกินเองได้แบบนี้
แสบๆจังมนุษย์ไม่ต้องป้อนพี่โตแล้วกินเองได้เอามาอีกเอามาอีก โอ้ยตักกละ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไป น่ารักกันขนาดนี้ทาสแมวทั้งหลายอย่าพลาดกันเด็ดขาดกับร้าน Cat Cafe Healthy Juice
ซื้อขนมมาเลี้ยงข้าด้วยนะหนูจงมาจงมา
ตอนน้องหมากินจุ เชื่อว่านายจ๋าของใครหลายๆคนต้องกินจุกินเก่งอย่างแน่นอนเราเลยหยิบยกภาพตัวอย่างน้องหมานายจ๋าของทาสรับเชิญที่เป็นสายกินกินแบบบุฟเฟ่ที่เรียกได้ว่ากินจุกินดุกินกันแบบไม่ยั้งมาให้ดูกัน
พวกเราวันนี้นุชอยากให้เรากินโชว์เว้ย
เฮ้ยกันเอาดิไปเร็วพวกเราเฮ้ยนุชเทข้าวแล้วไปเร็ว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 มาเริ่มกันที่น้องคริสตินกับคริสตี้นายจ๋าของปุ๊กลุกฝนทิพย์ปุ๊กลุกเขามามาว่านายจ๋าของเขากินจุที่สุดในโลก
คริสตินกับคริสตี้กินจุแบบผู้ดีมากค่ะ
อะไรของแม่กันนะเอาขนมมากองไว้แบบนี้
ใช่ใช่ใช่ทุกทีป้อนมือใส่จานกระเบื้องเซรามิก
แล้วเอามาวางไว้บนพื้นแบบนี้ก็กินลำบากสินะเธอ
ใช่ใช่ใช่ต้องเขี่ยฝุ่นออกจากขนมด้วยเนี่ย
ไม่อนามัยเลยดูสิชิ้นนี้ก็ฉีกไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ใช่แถมให้น้อยอีกไม่สะใจเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตวัดเข้าปากยากจะไหม มาช่วยหน่อย
หมดแล้วค่อยๆเคี้ยวนะโอ้ยมันย่อยยาก
โอ้โห ถึงจะกินกันแบบเรียบร้อยสไตล์คุณหนูแต่ก็ทำเวลาได้ดีนาทีนิดๆเท่านั้น กินจุแบบไม่มูมามจริงๆเลยนะน้องคริสตินคริสตี้
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไป
โอ้ย
มาต่อกันที่น้องขนมเข่งรัศมีโอ้ยชื่อมานะเนี่ย
ก็ฉันสวยฉันเลิศแม่ก็เลยตั้งชื่อฉันแบบนี้
น้องขนมเข่งรัศมีนายจ๋าของฝนธนสุนทรเนี่ยก็เป็นน้องหมาที่กินจุและกินแปลกมากซึ่งคุณฝนยืนยันเอาไว้แบบนี้ขนมเข่งตะกละชอบรีบกินจะได้ไปแย่งของคนอื่นนี่เห็นป่ะวอลเปเปอร์รอบๆเนี้ยขนมเข่งก็กินหมดเลยเวลาเอื้อกมาก็เป็นลายกุหลาบด้วยโอ้โห confirm ว่าจุจริงตะกละจริงแบบนี้ไปดูกันเลย
โอ้ขนมเต็มเลยเข่งพร้อมมากแม่ ปล่อยหนูแม่ปล่อยปล่อยหวานหนูละสามถ้วยเนี้ย ลิชชี่หมาพี่ก๊อฟมาแล้วต้องเร่ง speed เดี๋ยวไปแย่งถ้วยนู้นกินไม่ทัน เร็วๆแม่เร็วๆแม่ส่งมาอีก
โอ้โอ้โอ้ รีบกินเกินไปติดคอใช่ไหมขนมเข่งมานี่เดี๋ยวแม่ช่วยลูบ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 
รูปออกสิแม่ไม่ใช่รูปเข้า
กินจุไม่จุก็ถึงกับติดคอกันเลยนะครับพี่น้องคุณผู้ชมที่มีน้องหมาตะกละอยู่ที่บ้านก็ควรจะเฝ้าดูเขาเวลากินอาหารด้วยนะหากเกิดเหตุการณ์สุดวิสัยขึ้นจะได้ช่วยเหลือทัน
ร้านดังทั่วทิศ Life Made ทั่วไทย Life Made Buddy วันนี้จะมาชี้เป้าร้านอาหารสัตว์เลี้ยงใกล้บ้านคุณ ที่เด่นและดังทั่วประเทศ และตอนนี้เรามาอยู่ที่เหนือสุดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรามาอยู่กันที่จังหวัดหนองคาย Life Made Buddy ขอแนะนำร้านชัยสิริเพชรมอ อาณาจักรเพื่อคนรักสัตว์ ร้านใหญ่กว้างขวางมากที่จอดรถสะดวกสบาย
ปาร์คนะครับเป็นเจ้าของร้านชัยสิริเพชรมอครับอาณาจักรเพื่อคนรักสัตว์ครับร้านตั้งอยู่จังหวัดหนองคายนะครับก่อนทางเข้าหนองคายเจ็ดกิโลเมตรจะอยู่ซ้ายมือเลยครับคือตัวเองเป็นคนรักสัตว์มาตั้งแต่เด็กครับชอบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสุนัขเลี้ยงปลาก็เลยเลือกที่จะเปิดเพชรช็อปครับจำหน่ายอาหารสัตว์เลี้ยงทุกชนิดครับสุนัขแมวปลานกแล้วก็อุปกรณ์สำหรับสัตว์เลี้ยงทุกชนิดครับแล้วก็มีโรงพยาบาลสัตว์ครับมีบริการเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ผ่าตัดผ่าคลอดทำได้ทุกอย่างครับถ้าคิดถึงสัตว์เลี้ยงก็ชัยสิริเพชรมอที่เดียวแล้วก็จบแน่นอนครับขอฝากห้างชัยสิริเพชรมออาณาจักรเพื่อคนรักสัตว์ด้วยครับเอ้ยน้องสาวลาวสาวนครหลวงเวียงจันทน์กะขอให้มาอุดหนุนกันคือเก่าเด้อครับ
เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวสำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรักแน่นอนจ้า ใครที่กำลังมองหาอาหารสัตว์เลี้ยงที่มีคุณภาพ ดูแลสัตว์เลี้ยงเหมือนกับคนที่เรารัก ก็มาหาซื้อ Life Made ได้ที่ร้านชัยสิริเพชรมอ หรือจะโทรสั่งซื้อที่ อาร์ เอส Mall ได้ที่เบอร์ หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน หรือผ่าน ไลน์ Life Made Official มาติดตามโปรโมชั่นดีๆกันนะจ๊ะ
ดูแลครบจบที่ Life Made
มาเล่นกันเถอะมนุษย์มนุษย์
ไก่ยังอบโอ่งแต่ผมอะอบอุ่นนะ
หน้าร้อนระวังจะเป็นลม หน้าอย่างผมเป็นแฟนนะไหมครับฮัทจ้า
เวลาเข้าประกวดเนี่ยเราต้องมีการทริมหรือการตัดแต่ง ถ้าตามันดูเล็กเราก็ต้องตัดขนตาออก